สวัสดีค่ะ
จ้าวลู่ซือทำแม่ๆอึ้งทั้งเอเชีย ภาพล่าสุดไม่คิดว่าจะตัวเล็กมาก เป็นนักแสดงและนักร้องหญิงชาวจีนที่มีแฟนคลับติดตามทั่วทั้งเอเชียเลยจริงๆค่ะสำหรับจ้าวลู่ซือ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเติบโตมาอย่างมีคุณภาพมากจริงๆ ทั้งสวยทั้งมากด้วยความสามารถนิสัยก็น่ารัก ซึ่งความฮอตของจ้าวลู่ซือนั้นบอกเลยว่าไม่มีแผ่ว เพราะว่าปีปีหนึ่งแทบจะไม่ได้พัก มีงานติดต่อเข้ามาแบบรัวๆ โดยที่ผ่านมานั้นจ้าวลู่ซือเดินสายออกงานทั่วโลก โดยเฉพาะแถบเอเชีย ทำให้จ้าวลู่ซือนั้นมีแม่ๆเอเชียเป็นแฟนคลับติดตามผลงานเยอะมากๆ แต่ล่าสุดจ้าวลู่ซือยังทำเอาแม่ๆอึ้งทั้งเอเชียเลยทีเดียวค่ะ โดยใน IG ของจ้าวลู่ซือนั้นได้มีการแชร์ภาพของจ้าวลู่ซือ ที่นั่งอยู่ในถุงสีม่วง ถึงแม้หลายคนจะรู้ดีว่าเธอตัวเล็ก แต่ก็ไม่คิดว่าจะตัวเล็กมากขนาดนี้ ถึงขนาดเข้าไปนั่งในถุงได้ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา แต่ถึงจะตัวเล็กก็เล็กแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เพราะว่าทั้งสวยทั้งเก่ง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ